Oh my god นาฬิกา Bulgari Bulgari ที่น้องลิซ่า collab ทั้ง สอง ขนาด สามสิบสามมิลลิเมตรและ ยี่สิบสามมิลลิเมตรที่จะเข้าไทย ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ล่าสุดสินค้าหมดมีไว้สำหรับจองล่วงหน้าเท่านั้น ก่อนหน้านี้ลิซ่าเพิ่งมาขายนาฬิกามีการโพสต์คลิปผ่านทาง ไอ จี จะเข้าไทยก็คือได้รับของกันและก็วางจำหน่ายทั่วโลกพร้อมกันในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน แต่ว่าทางฟากฝั่งไทยก่อนหน้านี้มีการรายงานบอกว่าขนาดหน้าปัด สามสิบสามมิลลิเมตรที่จะเข้าไทย โดยราคาช็อปไทย สามสิบสามมิลลิเมตรก็คือ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทไทยได้มีการจองหมดทันที นอกจากนี้หลังจากนั้นก็มีการรายงานอีกว่าหน้าปัดขนาด ยี่สิบสามมิลลิเมตรซึ่งอยู่ในราคา สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทไทย เหลืออยู่ สอง เรือน แฟนคลับมากมายก็เลยเข้าไปเช็คจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าผ่านไปเร็วมากเหลือหนึ่งตามลำดับ และล่าสุดค่ะทุกคนขนาดหน้าปัด ยี่สิบสามมิลลิเมตรก็จองหมดเรียบร้อย กลายเป็นว่าตอนนี้สินค้าหน้าปัดทั้ง สามสิบสามมิลลิเมตรและ ยี่สิบสามมิลลิเมตรจองหมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะแม่ ซึ่งอันนี้ระบุมาว่าเป็นการสำหรับจองล่วงหน้านะคะ แต่ว่าผู้ที่สนใจนี่ก็สามารถรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนวันที่หนึ่งก็จะวางจำหน่ายทั่วโลกอย่างเป็นทางการ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้ แอดว่ามันคงจะคล้ายๆกับนาฬิกา TAG Heuer ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่บอกว่าจะเข้าไทยแค่สิบเรือน ก็จะมีแฟนๆนี่ค่ะ เข้าไปจองเยอะมากเลยนะ แม้ว่าเขาจะบอกว่าเข้าไทยแค่สิบเรือน แต่ว่าเขาก็เปิดให้จองเป็นร้อยกว่าคิวเลย น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าอย่างประเทศอื่นๆนะ เพื่อนๆนอกจากไทยนี่ค่ะเขาก็ยังมีการโซเอาด้วยนะ หมายถึงว่าจองผ่านเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งใต้โพสต์นี้แฟนคลับเขาก็เมาส์มาอีกว่า อันเนี้ยมัน out of stock สินค้าหมดมีไว้สำหรับจองล่วงหน้าเท่านั้น แต่ว่าผู้ที่สนใจนี่ค่ะก็สามารถรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนและก็รับได้จากร้าน Bulgari ในประเทศของคุณที่ใกล้ที่สุดได้นะ แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าปังมากๆค่ะ และก็นี่คือความมีอิทธิพลและก็ power ของน้องลิซ่าแบบแท้ true คือแน่นอนแหละหนึ่งต้องมีตังค์ด้วยใช่ไหมคะ นอกจากนี้ก็จะต้องมีแต้มบุญด้วยนะ เออโอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยค่ะ หน้าปัดขนาด ยี่สิบสาม และก็ สามสิบสามมิลลิเมตรได้จองหมดเป็นที่เรียบร้อย ภายในระยะเวลาไม่นานหลังจากที่น้องลิซ่ามาลงคลิปขายของใน ไอ จี เก่งมากๆ เอาละค่ะ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกา Bulgari Bulgari X LISA เขาบอกว่าหลังจากโปรเจกต์แรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่น้องลิซ่าก็ได้สร้างความฮือฮาไปแล้วทั่วโลก หลังน้องลิซ่านี่ค่ะได้ออกแบบนาฬิกาให้กับ Bulgari และล่าสุดนี้สำหรับผลงานรุ่นใหม่เป็นคอสอง Limited Edition ในชื่อว่า Bulgari Bulgari X LISA โดยนำเอาคอลเลกชันยอดนิยมอย่าง Bulgari Bulgari มาตีความใหม่ ซึ่งมีต้นกำเนิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และก็โดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยขอบตัวเรือนสลักชื่อโลโก้แบรนด์สองครั้ง จนเป็นที่มาของชื่อคอลเลกชันซึ่งหากพูดถึงโลโก้ของ Bulgari ก็จะใช้ตัว V แต่หากเป็นชื่อแบรนด์ก็จะเขียนปกติในตัว U ส่วนหน้าปัดของ Bulgari Bulgari X LISA ในครั้งนี้ค่ะก็จะโดดเด่นด้วย Mother of Pearl ซึ่งนำมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเกือบ สี่ร้อย ชิ้น แล้วก็นำมาเรียงต่อกันเป็นลวดลายราวกับโมเสกทั้งยังประดับเพชรที่หลักชั่วโมงอีกด้วยตัวเรือนและก็สายสร้างสรรค์จาก steel และ rose gold ฝาหลังตัวเรือนประดับด้วยลายดอกเอเดลไวส์สัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์สื่อถึงความทุ่มเทและความแข็งแกร่งรักแท้และก็ยังเป็นดอกไม้ที่น้องลิซ่าชื่นชอบด้วย ซึ่ง Bulgari Bulgari X LISA ทำงานด้วยเครื่องควอตซ์ตัวเรือนขนาด สามสิบสามมิลลิเมตรผลิตในจำนวนจำกัดเพียง หนึ่ง พันหนึ่งร้อย เรือน และก็ขนาดหน้าปัด ยี่สิบสาม มิลลิเมตรผลิตในจำนวนจำกัดเช่นกัน ในจำนวน สี่ร้อย เรือนค่ะ ล่าสุดทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย เรือน หน้าปัด สามสิบสาม มิลลิเมตรและก็ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรนั้น จองหมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะแม่หมายถึงเฉพาะที่ไทยนะคะ มีไว้สำหรับจองล่วงหน้าเท่านั้น โอ้โห ปังมาก แฟนคลับของน้องลิซ่าที่ไทยคือโคตรแข็งแกร่ง ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.